สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับผม ลงปูนอยู่สังวาน บุรีรัมย์นะครับ เมืองบุรีรัมย์ ทีมงานเดิมครับ ทีมงานป๋าเหลืองนะครับ ลงปูน บุรีรัมย์ เมื่อก่อน เมื่อก่อนมีห้าคนนะครับแต่นี่เหลือสามแล้ว ทีมงานเริ่มลอยล้อลงทุก เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้ว
ทีมงานฟ้าเหลืองนะครับทีมงานฟ้าเหลือง
นะ ไป เขาว่าแบกแบกปูนไม่ลุ่งไปตีไก่ดีกว่าเขาว่า
งานไม่ยอมใส่แผ่นปูนมาให้ฉันหรอก
เออ ไปตีไก่ดีกว่าครับผมใส่มาหกร้อยถุงนะครับสามสิบตัน ไก่แล้วแล้วใส่เสร็จ ลงเสร็จไปใส่ข้าวสารต่อครับ ทีมงานคุณภาพครับผม สนใจทัก บ่มีกรรมกรลงทักมาได้ครับทักมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อให้ผมมีเบอร์โทรเขาอยู่ ลงเร็วนะครับ เอามามาเบิ่งฝีมือการ การวางปูนแบบบ่แตกครับ เนี่ย ว่า ทีมงานคุณภาพ เนี่ย พ่วงนี้พ่วงหนึ่งนี่เขาแบกสี่สิบนาทีเสร็จครับ เนี่ย
เรียบร้อยมาเลย
ไม่มีอะไรจะถ่ายครับ
เอาเรียบร้อยมา
อืม งัดหนึ่งแบกสองนะครับ ไม่มาสองครับ สลบหนึ่งไปตีไก่หนึ่ง <laughs> สวอยหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยว
สวอยไหม พี่เสือสวอยไหม
อ่า ทำคลิปเร็วเนี่ย
<laughs> เออ มาไม่ไหวสงสัยเมื่อคืนหนัก <laughs> ขวดใหญ่เลยไหมเมื่อคืน ขวดใหญ่หรือขวดเล็ก อ่า อ่านี่สังวานนะครับ อันนี้มันขึ้นบ้านยางใช่ไหม
อ่า
บ้านยางครับก่อนก่อนเขาเมืองบุรีรัมย์
ไปไหมล่ะไป ไปงานหลวงพ่อพานไหมล่ะ คนหลวงพ่อพาน
นี่เขาจบแล้วไม่ใช่นี่
จบแล้วที่สิบห้าถึงสิบแปด
อืม
ไปเข้าไปเปิดใหม่เลยดิปีหนึ่ง
อืม เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งครับแถบหนึ่ง ลงได้จักเหรียญหรอวะ หก ไปเครื่องหนึ่งแล้วเจ็ดนี่เหรียญที่เจ็ดทั้งหมดมันสิบสอง ทีมงานคุณภาพ ก่อนหอดแยก
คืนแรกคนเยอะเลย
ไฟแดงเขาเมืองบุรีรัมย์ครับแยกสโน
พอร้อยๆคืนมามันมันนี่ไง
บ้านสโน
หนูก็ถึงหลวงพ่อพา
เออ นี่ใช่ไหมวัดที่ว่านันทวันใช่ไหมพี่หมอ
ไอเอส
เออ
ไอเอสก็นี่แหละนี่แหละ
วัดนี่ใช่ไหมเนี่ยตรงข้ามกันเนี่ยใช่ไหม
คนนี่แหละเสียงที่บอกว่าเองไม่จอดดู
นี่นะวัดนี่นะ
นู้น
เอานึกว่าวัดนี่
วัดปัญญาตรงนี้
โอ้ไฟแดงนู่นน่ะไฟแดงบันยางนั่นน่ะ
เออนี่วัดวัดสนุ
อ๋อ ครับผมทีมงานคุณภาพสนใจทักทักแชทมานะครับ ครับผม